สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกคนทุกท่านนะครับเรดการ์ดวันนี้อยู่กับบังอ้นชี้เป้าวันนี้บังอ้นจะมาให้สองใบแดงกับสองคู่ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับก่อนอื่นต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับการแต่งตัวด้วยนะครับเพราะว่าพอดีตอนเย็นนะครับติดภารกิจอาจจะต้องไปขึ้นเครื่องนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิทำให้บังอ้นอาจจะรีบร้อนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรที่มันชัดเจนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับคู่ที่หนึ่งวันนี้นะครับเป็นเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกเลกที่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านของลินคอนนะครับลินคอนเนี่ยตัวแทนจากยิบรอสตาร์วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเซเวน่านะครับต้องบอกก่อนว่าชื่อชั้นนะครับประสบการณ์เซเวน่าดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนความพร้อมเชื่อว่าลินคอนถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับรวมไปถึงมีความได้เปรียบในบ้านด้วยนะครับคู่นี้เขาไม่เคยเจอกันมาก่อนส่วนเซเวน่านะครับประสบการณ์โชกโชนอยู่แล้วนะครับกับเกมฟุตบอลถ้วยใบนี้นะครับรวมไปถึงขุมกำลังนักเตะเกมที่แล้วนะครับเป็นผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเลยคือชุดนี้ นะครับซึ่งกราฟตรงนี้มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่านักเตะของเซเวน่าเกมที่แล้วมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆและวันนี้เป็นผู้เล่นชุดเดิมเลยนะครับทำให้ ความพร้อมนะครับรวมไปถึงประสบการณ์ชื่อชั้นนะครับวันนี้ยังไงเซเวน่าก็ดีกว่านะครับดีกว่าทุกด้านทุกมุมแต่อาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยในฐานะผู้มาเยือนใบแดงไปที่หนึ่งวันนี้นะครับบังอ้นให้มองไปที่เซเวน่านะครับวันนี้เซเวน่าจะบุกไปเก็บคะแนนได้สบายๆและจะชนะมากกว่าสองประตูนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของฮัมรุนนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับดีนาโมเคียฟนะครับก็เหมือนกันครับคู่นี้ดีนาโมเคียฟมีประสบการณ์ที่โชกโชนกว่านะครับรวมไปถึงขุมกำลังที่ค่อนข้างจะเพียบพร้อมกว่านะครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับอาจจะรัดกุมในเรื่องของเกมตรงกลางกับแผงหลังที่จะแพ็กเกมกันแน่นหนานะครับส่วนทีมเยือนอย่างดีนาโมเคียฟนะครับวันนี้ก็เป็นชุดที่ดีที่สุดครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนะครับตัวหลักที่เลือกใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคาบาเยฟนะครับรวมไปถึงทางด้านของวาดิสลาฟพวกนี้โอ้โหนะเกมรุกถือว่าสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะครับประสบการณ์ก็ดีกว่าใบแดงใบที่สองวันนี้นะครับให้มองไปที่ดีนาโมเคียฟได้เลยนะครับวันนี้ดีนาโมเคียฟจะบุกไปเก็บชัยชนะได้สบายๆเพราะว่าชื่อชั้นประสบการณ์นะครับที่ผมมองว่ามันโชกโชนกว่านะครับนะวันนี้ยังไงก็มอง ทีมที่มีประสบการณ์ค่อนข้างจะปลอดภัยกว่านะครับประมาณนี้สำหรับสองคู่ฟุตบอลที่บังอ้นหยิบยกมาฝากกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามบังอ้นเพิ่มเติมนะครับไปที่หน้าช่องได้เลยมีรายละเอียดบอกอยู่แล้วเจอกับบังอ้นได้ในครอบครัววันนี้บังอ้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ